สวัสดีค่ะ วันนี้ออยมีรถสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็น Honda City นะคะ ตัว 1.5V ปี 2017 ตัว Minor Change นะคะ วันนี้ออยขอนำเสนอนะคะ รถตัวรถบอดี้รถนะคะ สีเทาดำนะคะ สีเทาดำนะคะ จะดูมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาตั้งนะคะ คันนี้อยู่ที่ 445,000 นะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มหรือว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายได้ต้องไม่ต่ำกว่า 16,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ จ่ายแค่ค่าประกันอย่างเดียวนะคะ ไม่เกิน 16,000 บาทนะคะ เป็นรถผู้บริหารนะคะ ตัวนี้ จองแล้วก็ปล่อยไปมากกว่า 10 คันแล้วนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถภายในกันนะคะ ภายในนะคะดูนะคะสวยมากๆเลยค่ะ เบาะหนังนี่สะอาดกริบนะคะ หนังไม่มีแตกไม่มีลอกใดๆเลย ระบบออปชั่น ระบบไฟต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ทางโชว์รูมเรานะคะจะมีการตรวจเช็ค 210 รายการนะคะ ตัวนี้จะมีรับประกันเรื่องไมล์แท้ 100% เลยนะคะ แล้วก็รถไม่มีชนหนักมาแน่นอน ด้านหลังก็สวยนะคะ ตัวนี้ดูมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถ City ตัว Minor Change ตัวนี้นะคะออยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพรถสวยแล้วก็ประวัติดีนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวถังนะคะ ไปตรวจสอบจาก Honda ได้เลยนะคะ ในระบบได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ 094-465-6961 นะคะ หรือ add ไลน์มานะคะ เดี๋ยวออยจะพร้อมตอบคำถามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะออยนะคะ ขอจบการนำเสนอรถ Honda City คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ